กฎแรงดึงดูด จิตวิญญาณและควอนตัมฟิสิกส์ เกี่ยวข้องกันอย่างไร กฎแรงดึงดูด จิตวิญญาณและควอนตัมฟิสิกส์ เป็นแนวคิดที่ดูเหมือนแตกต่างกันแต่มีความเชื่อมโยงกันในระดับลึก โดยทั้งหมดเกี่ยวข้องกับพลังงาน การสั่นสะเทือน และผลกระทบของจิตใจที่มีต่อความเป็นจริง 1. กฎแรงดึงดูด และพลังงานของจิตใจ กฎแรงดึงดูดเป็นหลักการที่บอกว่า คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น หมายความว่าความคิด ความรู้สึก และพลังงานของคุณจะกำหนดสิ่งที่คุณได้รับในชีวิต หลักการสำคัญของกฎแรงดึงดูด ความคิดมีพลัง สิ่งที่คุณคิดบ่อยๆ จะกำหนดสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ อารมณ์และความรู้สึก พลังงานของอารมณ์สามารถเร่งหรือชะลอการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ การตั้งเจตนาและความชัดเจน ยิ่งคุณชัดเจนกับสิ่งที่ต้องการเท่าไหร่ พลังงานก็จะไหลไปในทิศทางนั้นมากขึ้น การกระทำต้องลงมือทำให้สอดคล้องกับความปรารถนา เพื่อให้พลังงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน 2. ควอนตัมฟิสิกส์ และพลังของจิต ควอนตัมฟิสิกส์ศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติของพลังงานและอนุภาคขนาดเล็กที่สุดในจักรวาล ซึ่งทฤษฎีบางอย่างสามารถอธิบายความเป็นไปได้ของกฎแรงดึงดูดได้ แนวคิดทางควอนตัมที่เกี่ยวข้องกับกฎแรงดึงดูด พลังงานและการสั่นสะเทือน ทุกสิ่งในจักรวาลประกอบด้วยพลังงานและมีความถี่ในการสั่นสะเทือน ความคิดและอารมณ์ของเราสร้างคลื่นพลังงานที่สามารถส่งผลต่อสภาพแวดล้อม Quantum Superposition การอยู่หลายสถานะพร้อมกัน อนุภาคควอนตัมสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกัน จนกว่าจะมีการสังเกตหรือวัดค่า เปรียบได้กับความเป็นไปได้ที่ไม่มีขีดจำกัด คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตได้หากเปลี่ยนการรับรู้ของตนเอง Quantum Entanglement การพัวพันควอนตัม อนุภาคที่เคยเชื่อมโยงกัน จะส่งผลต่อกันไม่ว่าพวกมันจะอยู่ห่างกันแค่ไหน สิ่งนี้อาจอธิบายได้ว่าทำไมพลังงาน ความคิด หรือความตั้งใจของเราอาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่นและสภาพแวดล้อมรอบตัว Observer Effect ผลกระทบของผู้สังเกต การที่นักวิทยาศาสตร์เฝ้าสังเกตอนุภาคควอนตัมทำให้อนุภาคเปลี่ยนสถานะจากคลื่นพลังงานไปเป็นอนุภาคจริง แสดงให้เห็นว่าการรับรู้ของเรามีผลต่อความเป็นจริง เปรียบเสมือนแนวคิดที่ว่า เราสร้างความเป็นจริงของเราเองผ่านความคิดและการโฟกัส 3. จิตวิญญาณและความเข้าใจเรื่องพลังงานจักรวาล จิตคือผู้สร้าง ในมิติของจิตวิญญาณเราถือว่าจิตเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง และเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาล ความคิดของเราสร้างความเป็นจริงเหมือนที่ควอนตัมฟิสิกส์กล่าวถึง Observer Effect ทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน ตามหลักจิตวิญญาณและควอนตัมฟิสิกส์ เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในตนเองสามารถส่งผลต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ พลังของความตั้งใจ หากเราตั้งเจตนาอย่างชัดเจน ความเป็นจริงจะถูกจัดระเบียบให้สอดคล้องกับพลังงานของเรา ตรงกับแนวคิดของกฎแรงดึงดูดที่บอกว่า คุณเป็นสิ่งที่คุณคิด การปรับความถี่พลังงาน เมื่อเราปรับจิตใจให้สั่นสะเทือนที่ระดับสูงขึ้น เช่น ความรัก ความสุข ความกตัญญู เราจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานนั้น คล้ายกับหลักการของควอนตัมที่ว่า ทุกสิ่งเป็นพลังงาน และพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน 4. วิธีนำกฎแรงดึงดูด จิตวิญญาณควอนตัมฟิสิกส์มาใช้ในชีวิตประจำวัน 1. ปรับพลังงานของคุณ ฝึกสติและสมาธิ เชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาล ลดการรบกวนของอารมณ์ลบ ใช้ความรักและความกตัญญู สร้างคลื่นพลังงานบวกเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ ออกกำลังกายและดูแลร่างกาย สุขภาพดีช่วยให้พลังงานสูงขึ้น 2. ตั้งเจตนาอย่างชัดเจน เขียนเป้าหมายที่ต้องการ และโฟกัสไปที่มัน ใช้คำพูดที่ให้พลัง เช่นฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์แล้วแทนการพูดว่าฉันอยากได้ 3. ฝึกการสังเกต ลองใช้พลังของจิตในการมองสิ่งที่ต้องการเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ใช้ visualization วงเล็บเปิดการมองภาพในใจวงเล็บปิด เพื่อสร้างความเป็นจริงที่ต้องการ 4. เชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาล ฝึก deep meditation หรือ quantum meditation เพื่อเข้าถึงพลังงานของจักรวาล ใช้ sound frequency หรือ binaural beats เพื่อปรับจูนจิตให้สอดคล้องกับพลังงานที่สูงขึ้น สรุป กฎแรงดึงดูด คือ หลักการที่บอกว่าเราดึงดูดสิ่งที่เราสั่นสะเทือนไปหา ควอนตัมฟิสิกส์สนับสนุนแนวคิดนี้โดยแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งเป็นพลังงาน และความคิดของเราสามารถส่งผลต่อความเป็นจริง จิตวิญญาณเชื่อว่าเราทุกคนเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาล และสามารถสร้างชีวิตของตนเองได้ ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันผ่านพลังงาน การตั้งเจตนา และการปรับความถี่ของจิตใจ หากคุณสนใจข้อมูลเชิงลึก เทคนิคและวิธีการ ที่ละเอียด โปรดติดตามในตอนต่อไป และกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นำเนื้อหาเชิงลึก และละเอียดมากยิ่งขึ้น มาถ่ายทอดให้กับคุณ ขอบคุณสำหรับการรับชม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ